กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งของใหญ่ครับผม ของใหญ่อีหยัง ตามกันครับผม
โอ้ย จะแม่นคือเนาะ มากรีดยางจ้า มาหยอดน้ำกรด ได้ของแถมกลับบ้านนำ ฮาวเสานี่ ฮาวต้นขานี่ เอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้
เอาไปฟักดีๆ ครับ ต้มดีๆ เฮ็ดแจ่วน้ำกะปิ ตัวแจ่วกะปิ
เฮ็ดสู่กินแหน่เด้อ เฮ็ดสู่กินนำแหน่เด้
เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็เทถิ่มให้หมากินพุ้นแหล้ว
โอ้ย
สิกินบ่พุ้น
เฮ็ดแซ่บๆ สู่คนกินแหน่ ที่พักพิง โอ้ หน่อบักใหญ่เลย หน่อเดียวคุ้ม สองคาบ สามคาบ
พี่น้องไทยมาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่ๆ นี่ครับ ถ้าบ่หักเอานี่ ถ้าเอาตั้งแต่โคนมันนี่ คือสิแม่นสุดกระบะแท้ๆ ล่ะครับ นี่ผมหักออก หักออกเกือบ 30 เซนพุ้นเด้ครับ เบิ่งครับ หน่อไม้ครับ ใหญ่อีหลีครับ ใหญ่อีหลีครับ อันนี้ก็บ่ได้แก่เด้ครับ เพิ่นอ่อนครับเพิ่นนี่ หน่อไม้กิมซุง หรือไผ่ตงลืมแล้งนั่นเองนะครับผม เมนูต้มจิ้มกะปิ จิ้มแจ่วส้มครับ บ่ซั้นก็สิเสริมครับผม ลาบหน่อไม้ ก้อยหน่อไม้นี่แหละ สำหรับคลิปนี้กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำนะครับเด้อ เพื่อได้ค่าขนม ครับผม พี่น้อง บ๊ายบาย จุ๊บๆ